แต่ยูเตะกันที่หลังบอลเตะ ช่วงนี้พอจราจรเร็วใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ
อยากพลิก
ครับผม นะครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับไลน์นี้ครับพี่น้องครับไลน์นี้ครับพี่น้อง ฟังให้ดีครับพี่น้องครับ ฟังให้ดีนะครับ คนใดที่ เฮ็ดคลิปสั้นนะครับ หรือว่าคลิปเรียวนะครับเนาะ คลิปเรียวนะครับทางเพจหรือทางโปรไฟล์ครีเอเตอร์นะครับเด้อ นะครับ
เราจะเชือกขนาดนี้
ครับบ่ได้มาสอนนะครับ แต่ว่าอันนี้ เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรงนะครับเนาะ นะครับบ่ทันผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้จากเพจคือกันครับพี่น้อง บ่ทันผ่านการสร้างรายได้จาก โปรไฟล์ครีเอเตอร์คือกันครับโปรไฟล์มืออาชีพเนาะหรือว่าโหมดมืออาชีพนะครับ แต่ว่านะครับผมอยากมาแนะนำนะครับเคล็ดลับบ่แม่นเคล็ดลับหรอกครับเป็น นะครับ เอาเป็นว่าคลิปหนึ่งเราลงไปเลยครับ3ต่อๆเนาะเป็นนะครับ คลิปหนึ่งลง3แพลตฟอร์มไปเลยครับคลิปสั้นเนาะ อันนี้ผมมาบอกข้อดีถึงคลิปสั้นนะครับพี่น้อง คลิปสั้นคลิปสั้นครับพี่น้อง คลิปสั้นนะครับ ว่าจะเป็น
ทำร้ายเราก่อนนะ
5วินะครับ พี่น้องครับเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดยากนะครับพี่น้องครับเฮ็ดสั้นๆ5วิพอนะครับเนาะ นะครับ5วิพอครับ5วิเฮ็ด5วินะครับเนาะ นะครับลงในเฟซนะครับเนาะ นะครับ ลงในเฟซพร้อมลงในต่อๆพร้อมครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็มาลงในแอปแดงนะครับ หรือ YouTube นี่แหละครับ
แล้วก็เรา
แต่ว่าตอนนี้พี่น้องอยากจะบอกพี่น้องว่า นะครับ คลิปสั้นนะครับ ที่เรามาลงใน YouTube อะไหลดีครับ ยอดวิวครับพี่น้องคลิปสั้นนะครับ ลงคลิป Short ครับหรือว่าคลิป Short นะครับ
สถานตำรวจ
นะครับ เอามาลงในคลิป Short ของ YouTube นะครับเนาะ นะครับ ลงเฟซบ่พอเอามาลงใน YouTube นำพี่น้อง ยอดวิวไหลดีครับ บางคนลงไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงยอดวิวเป็นหมื่นกว่า20,000 30,000ก็มีนะครับเนาะ ไหลดีครับช่วงนี้ครับ อยาก จะแนะนำแบบนี้ครับว่าคลิปสั้นที่เฮ็ดทาง เพจหรือว่าทางโปรไฟล์มืออาชีพนะครับ นะครับ เอามาลง YouTube นำครับ เอามาลงแอปแดงนำ ลงเสร็จก็เอาไปลงต่อๆนำครับ นะครับ เอามาเปรียบเทียบเบิ่งว่า แอปใดสิ ยอดวิวไหลดีนะครับเนาะ อันนี้ผมเอาลองเฮ็ดคลิปสั้นแล้วมาลงเฟซแล้วมาลงใน YouTube แอปแดงดูนะครับก็ไหลดีนะครับยอดวิวครับพี่น้องครับ ก็เป็นยอดวิวที่น่าพอใจครับ ซึ่งเป็นผมบ่เคยได้ยอดวิวหลายปานนี้นะครับเนาะพี่น้อง ลงคลิปสั้นแค่5วิครับพี่น้องเฮ็ดสั้นๆไปเลยครับ5วิครับเป็นเรื่องราวหยังก็ได้ครับ เรื่องราวตลกเรื่องราว ให้คนเข้าไปอ่านนะครับ เรื่องราว เฮ็ดเป็นสีแถบๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดข้อความชัดเจนเฮ็ดเป็นสีแถบๆประมาณนี้แหละครับ นะครับเฮ็ดเรื่องราวที่คนให้คนค้นหาประมาณนี้แหละครับ เรื่องลี้ลับแหน่เรื่องให้คนเข้าไปอ่านแหน่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องดราม่าเรื่องกระแสก็ว่าไปนะพี่น้องเนาะ
อี
เฮ็ดเป็นหัวข้อให้คนอ่านน่ะครับ
จะได้ไม่ตาม
คลิปตลกก็เฮ็ดเป็นคนอ่านไปครับพี่น้อง ผมว่าวิวไหลดีครับตอนนี้ครับผมแนะนำเลยครับ นะครับสำหรับ
นี้นะคะใหม่เลยนะ
แอป เนี่ยครับแอปแดงครับวิวไหลดีครับ อยากจะเชิญชวนเลยครับพี่น้องครับ นะครับ
เดือนใช่ไหมกระเป๋าเดือนใช่ไหม
เฮ็ดเบิ่งครับลองเบิ่งก่อนครับก็ได้ครับลองเบิ่งก่อนก็ได้นะครับเนาะแต่ผมว่าไหลดีครับยอดวิวนะครับเนาะ
อีกแล้ว
แอปแดงแอปแดงก็ไหลดีครับตอนนี้
แรงมัน
นะครับ
กินที่
5 วิพอครับผมเฮ็ด5 วินี่แหละครับ นะครับ
เดียวแล้วก็จะเป็นเครื่องบิน
สำหรับคนที่อยากเขาเรียกว่าอยากได้คนติดตามเนาะเฮ็ด5 วิพอครับ ครับลงมาเลยครับลงเฟซลงแอปแดงลงต่อ แอปดำนะครับ เฮ็ดทีเดียวให้มันคุ้มแล้วครับเนาะ ว่าจะเป็น3แพลตฟอร์มแหละครับเนาะหลักๆเลยครับ เฮ็ดคลิปเดียวให้มันลงคุ้มหมดแล้วครับ ครับลองเบิ่งนะครับอยากรู้ว่ายอดวิวดีบ่ดี เอาลองเบิ่งครับเอาเฮ็ดคลิปสั้นมาลง3แพลตฟอร์มเบิ่งแล้ว มาคอมเมนต์บอก ผมหน่อยครับว่า มันยอดวิวไหลดีบ่นะครับใต้คลิปนี้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ นะครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ลองมาบอกนะครับว่ามันไหลดีบ่ครับยอดวิวนะครับเนาะ นะครับ ต้องลองเบิ่งผมคิดว่าไหลดีแน่ๆครับเอามาลงในแอปแดงนี่ เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดยาวครับเฮ็ดจัก5 วิ10 วิครับบ่ต้องประมาณนี้แหละบ่เกิน5 วิ10 วิ 7 วิ8 วิ9 วิ10 วิก็ว่าไปนะครับ ผมว่าไหลดีแน่นอนครับยอดวิวครับลองเบิ่งครับลองเบิ่ง นะครับบ่น่าพลาดครับผมว่าครับ นะครับ คันคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปนะครับให้พี่น้อง คนที่เฮ็ดคลิปเรียวเฮ็ดคลิปสั้นเฮ็ดทางเพจทางโปรไฟล์ครีเอเตอร์อยู่ได้ลองเบิ่งครับ ผู้ใดมีช่อง YouTube ก็เอามาลองเบิ่งนะครับเนาะ ลองเบิ่งเฮ็ดคลิปสั้นมาลงใน YouTube เบิ่งว่ายอดวิวมันไหลดีบ่ นะครับเพื่อสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะครับผมบ่ทันผ่านดอกครับแต่ว่าก็ ผมเห็นยอดวิวมันไหลดีเลยเอามาบอกซื่อๆล่ะครับพี่น้องให้พี่น้องลองเบิ่ง นะครับสำหรับแอปแดงมันยอดวิวช็อตกำลังไหลนะครับเนาะตอนนี้เนาะ เฮ็ดสั้นๆครับ5 ถึง 10 วิพอครับ เนาะลองเบิ่งครับเอามาลงลองเบิ่งนะครับเนาะ ฝากไว้ครับ
เธออย่า
นะครับ
จับอีกแล้ววะเธอให้จับเตือน
ลองเบิ่งครับบ่ต้องเอาหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับหมอลำมาแรงครับ ว่าจะเป็นทั้งเพจหมอลำมาแรงเนี่ยนะครับเด้อผู้ใดมีเพจ มีโปรไฟล์ครีเอเตอร์ฝากนะครับหมอลำมาแรงมาทั้งเพจนะครับเนาะพี่น้องเนาะ พิมพ์ไว้เลยครับหมอลำมาแรงทั้งเพจนะครับเนาะ ก็จะขึ้นมาเป็นรูปผมเขียนเป็น ปกเป็นหมอลำมาแรงครับเป็นรูปโปรไฟล์นะครับเนาะหมอลำมาแรงครับ อันนี้กับหมอลำมาแรงครับใน ช่อง YouTube นะครับเนาะสนับสนุนอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพ่อโจนะครับน้องอิงนะครับเนาะทีมงานสาวน้อยแพงทุกๆท่าน นะครับ ให้ลองเบิ่งครับคลิปสั้น นะครับฝากไว้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวเจอไหมไล่หนาครับ